อ่าสวัสดีคุณผู้ชมครับ นี่เราก็มาพบกับความแหลกเลย ทำไมมันแหลกวะ เดี๋ยวปรับยังไงให้มันกาก
ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่า นี่ก็คือแขกรับเชิญของเรา
จริงๆเหรอ
อืม
เห็นเล่นทีไรก็เจอทุกทีแหละ
เออนั่นแหละ เฮ้ยเอาไป อ่ะ แล้วผมก็จะมา เอาชีวิตรอดใน minecraft แบบ แบบไง แบบแข่งไอ้นินจานะฮะ โอ้ยยิ่ง อืม แหลก แหลกจุงเบย ไหนวะ เอ้า มาครับฉบับเรา ตอนแรกนะฮะ ต้อง ตัดไม้ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวขอลบโลกก่อน อ่า แล้วเราก็ใส่ซีดนี้ไปเลย อืม <coughs> แล้วก็รอแม่ง เอ้า แล้วทำไม ทำไมวะเนี่ย ลืม ลืมเปิดไอ้ ไอ้นั่นน่ะ กล่อง กล่องไอ้นั่นน่ะ อ๋อ นี่ออนไว้ด้วย นี่พิมพ์เลย พิมพ์ชื่อซีดกูอกหักกันไม่ใช่นะ คอนโทรวี
นี่
อะไรมึง <coughs> ลองสร้างโลกก่อนครับ อื้อหือเฮ้ย ปลายเสียงเบาไหมวะ
ไม่เบาครับ
เบาไหม
ไม่ได้ยินครับ ผมไม่ได้ยินที่คุณพูดว่าเบาครับ
โอ้ยแม่ง ทำไรได้ยินไหม เบาเบาเบาไหม โอเค
ไม่ได้ยิน เขาไม่ได้ยินเสียงเลย
มาขั้นตอนแรก อืมอืมอืม อืม โอเค จัด ผมต้องลงมอดช่วยประกอบนะฮะ นี่มอดเอ็กซเรย์นี่การเอาชีวิตรอด ในนินจาทำไม่ได้อย่างผมหรอก นี่
เกรียนนะฮะ ใครไปเกรียนได้
นี่มอดตัดไม้หล่นทั้งต้น มอดจัดของด้วย เอ็กซเรย์ด้วย เวอร์ดิตด้วย ครบครับ
ยกครอบครัวเลยฮะ เกรียนยกครัวฮะ
นี่ดูเฮลก่อน
มูหนุ่มมูหนุ่ม
อ่า อะไรเนี่ย ชึบ
จ้าจำได้อยู่ เสียงติ่ง
อะไรวะเนี่ย เป็นไรวะเนี่ย
ทำไม
<laughs> มันตัดไม้แล้วมันไม่ แล้วมันไม่ยอมร่วง
โอ้โหโคตรเน่าเลยอะ
อ่าอะไรนะ
โคตรแหลกอะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่แหลกเวลาแชร์แชร์สกรีนมันจะแหลก แชร์สกรีนของไอ้นั่นอะ ในสกายอะมันเห็นมันจะแหลกไง ความจริงไม่นึงกูเห็นของมึงก็แหลกทุกทีเนี่ย นี่มอสตัดมาครั้งเดียวร่วง โอเคอ้าวสวย <laughs> ไม่ตัดมาแต่โคนต้น มา นี่เราก็อยู่ใน หนึ่งจุดสี่จุดห้า โอเค เท่านี้ก็น่าจะพอละไม้ หกสิบเอ็ดอัน อืม กูเกลียดโลกกับ บี เอ็ม <coughs> มามา นี่เราก็มาสร้างบ้านเลย เห็นว่ามันจะมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วยนี่สแกน เฮ้ย ใส่หมวก ฉบับผมนะกากฉบับกากา ไอ้นินจาสู้ไม่ได้อยู่แล้วจะกากแค่ไหนมึงสู้กากกูไม่ได้ มาครับแล้วที่ของที่เราได้มางั้น เออ รู้สึกว่า mod single player ของมันเขาจะใช้ไม่ได้ผลนะ <laughs> ไป mod กูใช้ไม่ได้ผลนะ มาครับแล้วนี่เราก็ มาแปลไม้ เฮ้ยนี่ไงหืมยังว่าอยู่มันหายไปไหนอยู่ทางนี้นี่เอง อืมคิดแล้วแม่งอยู่ไหน นี่มีพีแอคแล้ว แหลกแหลกแหลกต้องรีต้องรี อือหือ ไอปลาอยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูกันนึง เฮ้ย ก็ยังอยู่นี่ว่ะ หืมไม่ได้ของกาก ฉบับกูกากกว่านินจา อืม อืม จบ จบ อืม เสียงสั้น โอเค <coughs> นี่ขาดไม่ได้ มันต้องอย่างนี้ โดกิน โดกิน ปัญญาอ่อนแล้วเนี่ย ลุงลิง มึงจะลุงลิงแค่ไหนสู้ไม่ได้แล้ว ไอไอกากตรงนี้จะมา นี่เราก็ปลูกใหม่แค่จบ ทำเพื่อ อืมอืมอืม มาทีหัวใจสลายไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ตกใจ มานะครับอืม
จะอร่อย
การเล่นโลกกากาของซิมเบล นี่แล้วของที่เราได้มาทั้งหมดนั้น
กาก
เราก็ทำอย่างนี้นะฮะลบแม่งหมด แล้วเปิด game mode นะฮะ
กากาก
เป็นวิถีทางไว้
กากไม่ใช่กลางที่กากนะฮะ
นี่การเล่นเอาชีวิตรอดของผมนะเองนะฮะ
เอาชีวิตไก่นะฮะ อันนี้ M เอ็น พี ซี ในทะเลทรายเหรอวะ
เออ ผมเนี่ยสุดยอด
จุงเบยอ่ะ
ลงลง mod ตัดต้นไม้ครั้งเดียว ลง mod จัดของลง mod ขุดแม่งนี่ลงเอ็กซเรย์ลง mod ทุกอย่าง mod single player common
ที่ไม่เข้าใจทำไมเขาต้องกดแกต้องกดตัว R เลยวะ
มันรีไงเนี่ยเนี่ยมันจะแหลกๆแล้วกูก็ชอบรี
มันก็ไม่ได้ช่วยติงอะไรเลย
ช่วยอะไร
เครื่องเขาจะรีจะกี่ล้านรอบมันก็เหมือนเดิม
กูไม่เหมือนวะ โอ้โอ้โอ้มดมดกัด
เออ
เออนินจามึงบอกใครเบะวะเมื่อกี้ นี่ครับนี่คือการเอาชีวิตรอดของผมนะฮะ
อ๋อคุยกับนินจา
อืมไม่ ไม่ได้คุยอ๋อ
อ๋อ แล้วบอกใคร
บอกมึง
แล้วบอกอะไรนินจาเด็ก
อืมแหละ
เน่าคอมเน่าซะ ไอพีระมิดเดี๋ยววะซิม
เออ ในพีระมิดยังยังไม่เสร็จ
มีติ่งอะไร
มันก็จะมีกล่องสมบัติอยู่ข้างในอ่ะแต่เขาเอาเอาละ
มีอะไรบ้าง
ระเบิดเรียบร้อยละกูระเบิดเรียบร้อยแล้วไม่เหลือซาก โอเคนี่คือฉบับการเอาชีวิตรอดของผม
คือแบบกากๆของคนกาก
นี่ นี่เลยสิ่งที่ขาดไม่ได้ อะไรวะ อะไรวะไป ขาดอะไรไม่ได้
What
ไม่ค้ามีอะไรใหม่วะเนี่ย
เอ่อ ไม่ครับ
อุ้ย
ไม่ครับมีอะไรใหม่
เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เจ๋งแซ่บ มีมอดเอ็กซเรย์
เอ่อไม่รับ ไม่รับ ไม่ครับมีอะไรใหม่ไม่ครับมี มีอะไรใหม่วะ ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจนะตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่ตั้งแต่อายุมาถึงสิบเออไม่บอกอายุเดียวสิบสามไม่ไม่ใช่ดิสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เท่าไหร่วะ
มันก็อยู่แค่มหนึ่งอะมึง
อายุ <laughs> อ่าตั้งแต่สิบสามปีนะฮะที่เล่นมาไม่ถึงไม่ถึงสองเดือนไม่ไม่ถึงไม่ถึงปีนะฮะ
ใช่วะ
เอ้ยปีไหมวะ ถึงปีเนาะ
อืม
น่าถึงปี เอ้ยไม่ถึงปีอ่ะเอ้ยถึงปีเอาเอาไปว่าปีหนึ่งอ่ะยังไม่เคยเจอ Herobrine นะฮะ
อืม
เคยเจอ Herobrine ไหม
ไม่วะ
Herobrine เป็นยังไงวะกูยังไม่เคยเห็นหน้าตาเลยนะฮะ
มาก่อนนะ อืม ผมก็จะสร้างบ้านละ
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อะไรวะเนี่ย อะไรของมัน โอเค เมื่อกี้เล่นหนึ่งจุดสามจุดสองยังดีกว่าอีก หนึ่งจุดสี่ก็ไม่มีอะไรใหม่เลยนี่หว่าไป เอ้ยใช่ไหม ไม่มีมีมี โอเคแล้วก็จบกันนะกับการเอาชีวิตรอดกากของผมเดี๋ยวครับขอบใจครับไอ้ขอบคุณ เดี๋ยว <coughs> เราต้องทำนี่สิ
Hello what's up guys
มาเราต้องเผาป่าให้ราบ อยู่ไหนวะ
วันนี้วันดีที่เราได้มาพบกัน
โจะโจะ
วันนี้วันดีแลบเอกโยโยยับเล็กโอ
ใช่
กามิกาเส วงกามิกาเส We love กามิกาเส
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
จุ
แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเป
จุ แม่มีดีตรงคิดดีทำดี
แม่เป็นคนมีไฟแม่เป็นคนตั้งใจ
แม่ไม่ชอบให้ใครมาเกรียน
และแม่ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบแม่
ใครมาเกรียนผมแม่แล้วแม่ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบผม
แม่ทุ่มเทเต็มที่ทุ่มเทอย่างดี ให้หน้านี้เป็นศิลปิน
แม่ เฮ้ย ทำติ่งไงเนี่ย
แรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าสาย แรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใหม่ เปิดตัวเปิดใจมาแล้ว
สิวเขือเต็มไป
เออที่มันเอ็กที่มันร้องร้องด่าไอ้คอร์สอะอะไรวะ
แรปเอกแรปเอก
ใช่ไหม
เออด่าเพื่ออะไรวะไม่เข้าใจ
อ้าวไอ้เชี่ยลืมไปเอ็กซเรย์นะแม่งเน่า
ด่าเพราะอะไรวะซิมบอกไอหน่อย
จะรู้ไหม
อ๋อไอสัตว์ มึงดูแล้วมึงก็ไม่รู้
อ้าวมึงมารู้ไหมล่ะ
กูยังไม่เคยดูเลย <laughs>
เนี่ยเกลียดลงลงมาเอ็กซเรย์แล้วมันแตกเนี่ย
ก็บอกว่าไม่ต้องกด นั่นจะกดทำติ่งอะไรเนี่ย ไม่ต้องกดเลย คือเขาไม่เห็นต้องกดเลยปะ
ต้องเข้าใจว่าเครื่องกูกาก
มันไม่ต้องกดหรอกพี่ซีมันไม่อะไรขนาดนั้นหรอก
อืม อืม
เอ้ยวันนี้ซ้อมทั้งวันปะวะ เค พี อ่ะ
วันเนี้ยเหรอ ไม่
เออพรุ่งเนี้ยพรุ่งเนี้ย
ไม่ไม่เนี่ย
คนไหนบอกวันพ่ออะไรเงี้ย
เออใช่ไหมวะ
ก็ว่าใช่นะเว้ย
ไม่แน่ใจ รู้ยายไปมันอกหัก ไอ้ปลายอกหักแต่คนที่ชื่อไฟฟ้านะ
อ๋อสติ ไม่รู้จักนะฮะ ซึ่งไอซีมันชอบนะฮะ
ใคร กูยังไม่รู้จักเลยในใคร เอ้ย
ก็ก็คนก็คนที่มึง add เฟซไปแล้วเขาไม่รับเฟซไง
อะไรวะใครคนไหน ไม่รู้จัก เอาพูดจริงนะไม่รู้จัก ผมไม่ได้โกหกนะ
มันจีบไม่ติดนะครับแม่งไก่
เอาอะไรเห็นไหมเขาพูดอยู่แล้วผู้ชายดีมักจีบหญิงไม่เป็น ใช่ไหม ลองพูดลองลองท่องดิ
ไม่ใช่เว้ย
ลองพูดดิ เสียงเอฟเฟกต์กระจุยยังกา
เออเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูด ผู้ชายดีๆจริงใจ ต้องมาดูวิธีทำให้ผู้หญิงรักผู้ชายเร็วๆอ่ะเก่งนักแล้วผู้หญิงรักแต่ไม่มีความจริงใจ
อืม เออครับผม
เยอะชี้เชีย มันผู้ชายเร็วๆนะ
ผมเป็นผู้ชายดีนะฮะ
ไอเวนแต่ไอนี่เวนไอเวนนี่มันดีเกินนะฮะดีเกิน
เกินไปจะเรียกว่าดีเลยเรียกว่าขี้อายดีกว่า
เกิน ใครมองเห็นมันเลยนะ ต้องต้องต้องเรียกว่าขี้กากนะฮะ
กากเกินเหตุ เออเสียงเอฟเฟกต์กระจาย ได้เสียงบ๊ายบาย โอ้เอฟเฟกต์กระจายเกินไปละ
พูดอะไร
กายเกินไป
โอเค
เราเผาทำเป็นอะไรดีวะอือหือ
ตอนแรกตอนแรกเขานึกว่าคนที่ร้องเพลง Master Key อ่ะเป็นวงร้องอ่ะนึกนึกว่าคนเดียวกับพี่แหลม
แหลมเลย
แหลม twenty-five Hall อ่ะ
คือ ใครวะ
twenty-five Hall ไอ้ลาวเฮ้ยไม่รู้จักเขาอีก
เราก็จะเผาทำมะเขืออะไรวะเนี่ยเออเผาทำที่ราบ จะมาสร้างบ้านกัน <laughs> กูกูบอกคลิปตั้งแต่จบกูจะจบตั้งนานแล้วเนี่ย
ไม่พิมพ์
อ้าว โอ้อะไร วงจรเป็นหาควยอะไรบั๊กเลย บั๊กทำไม มาซอมบี้มามาตามมา ทุยไอ้ทะเล
พี่หา จะเอ็กซเรย์ทำไมเนี่ย บอกมันเน่าเสียเวลา
ติดตัวติดมันติดนิสัย
ชิน แล้วแกทำไมอยู่เนี่ยซิม วงจรอะไรเนี่ย
วงจรหัวคุ้ย แม่งไม่ทำแล้วโอเคครับจบคลิปแค่นี้ครับ
มึงเอ็กซเรย์